เป็นป่าทึบ
ครับโอ้เป็นป่าทึบเป็นดงมันครับ
เป็นดงเป็นดงคือจังซี่แหละเนี่ยน้ำข้างๆเนี่ย
ครับครับครับ
สมัยก่อนผู้ใดย่างเข้ามาเนี่ยโอ้ไม้หักโปเปโปเปพุ่นน่ะ
โอ้ครับครับ
อ่าเพิ่นว่าผีแห้งสมัยก่อน
โอ้ ครับ
ถ้าเพิ่นบ่เฮ็ดจังซั่นก็บ่รักษาไว้ได้ถึงประมาณนี้เพราะว่าพวก
ครับแม่นๆ
อ่าที่มาขโมยขุดมาอย่างก็มามาตลอดเด้
โอ้
ตอนตอนตอนนั้นก็มามาขโมยอยู่ตลอดมาขโมยขุด ของดีอย่างวัตถุโบราณอย่างต่างๆ
ครับ
แต่ก็บ่ได้ดอกบ่ได้ก็พากันลอยบกลอยนั่นกันไป
โอ
หลายห้ลายอยู่
ครับครับ
ก็ วันพระวันพระใหญ่จะมีลูกแก้วตัว
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ยังมีอยู่บ่ครับ
ยังมีลอยลอยขึ้นจากเจดีย์จะออกไปทางทิศเหนือ
โอ้
ออกไปนู้นออกไปทางพุนพระธาตุท้องพ่วนออกไปทางทาง
ครับ โอ
ต้อนตอนคอนจะแจ้งก็จะกลับมา
อืม
จะมีอยู่ตลอดเนี่ยแถวหน้าแถวหน้าเพิ่นใกล้ๆนี่เพิ่นจะเห็นประจำ
พระธาตุต้อง อืม
<laughs> ลองลองลองไปถามเพิ่นว่าก็ได้เพิ่นจะเห็น อ่าเพิ่นบางเที่ยวเพิ่นไล่จับจน
โอ้
<laughs> ไล่จับ
แสดงว่าวันวันพระวันหยังเพิ่นสิเดินทางตลอดบ่ครับ
แม่นมันพระใหญ่
อืม
เขาเอื้อนเพิ่นเพิ่นแก้วเสด็จ
โอ้เป็นอันนี้เขียวนี่พุ่งไปบ่ครับ
แม่น
อืม
ที่แก้วพุ่งไป
พระแก้วเสด็จ
แก้วเสด็จ สามีกับความอภินิหารของเพิ่นกันถือว่าแน่นอนอยู่
ครับ
เจดีย์หลังนี้
ครับ
มีพระบรมสารีริกธาตุอยู่ที่ตรงปียอดเจดีย์
ครับ
ตอนนี้เขาเอาไปเก็บไว้
อืม
เอาไปเก็บไว้ก่อน
เอาเอาเข้าไปที่ปลอดภัยก็น้อยอาจารย์เนาะครับ
แมนแมน
เพราะว่าเอาไว้นี่อันตราย
ผู้ลาพิพิธภัณฑ์แล้วจึงจะจัดเอามาจัดแสดง
ครับครับ
จัดแสดงให้เพิ่น อ่าเนี่ยก็เริ่มบูรณะ <laughs> เริ่มเฮ็ด
ครับ
เริ่มเฮ็ด
ครับ ครับขอขอบคุณขอบคุณอาจารย์หลายๆนะครับเด้อที่ให้แนวทางกับทาง
เอ อสาธุสาธุสาธุ
เอฟซี
อนุโมทนา
นะครับเนาะอ่าบัดนี้ก็ทางแอดมินกับสิพายางชมรอบๆเจดีย์ครับ
อ่าได้ได้สาธุ
อ่า เข้าไปเดินชมเนาะครับเนาะว่าเป็นอิฐที่เพิ่นเอามานี่คือเป็น อ่า เป็นสองสามยุคเนาะอาจารย์เนาะ
สองสองสามจุดมีการบูรณะอยู่ตลอด
สองยุคสามยุคครับ ครับ
ครับก็ขอขอบคุณพระอาจารย์นะครับเนาะเอาวันนี้จะพาเอฟ
ครับ บัดนี้ก็ต้องให้กันพา
ซี
ลงไปเบิ่งนะครับ
ไปเบิ่งทางด้านนั้นกันนะครับ
ว่า ด้านนอกนี่เป็นยุคข้างหลังเพิ่นเสียมาบูรณะไว้นะครับเนาะ คือ อ่าเป็นอิฐนี่ด้านนอกรวมด้านในไว้ด้วยครับเด้อเป็นสองยุคสามยุคครับ อันนี้ยุคก็เป็นยุคชุดที่สามนะครับเนาะ ยุคที่สาม
นี่ก็คือเจดีย์
ครับ
ศรีขุนตานนะครับ
ครับที่เป็นไม้คล้ายๆว่าของไม้อยู่ครับ
บูรณะเมื่อวันที่เก้ากันยายนสอง
แต่ที่จริงแล้วของเก่าแก่หันอยู่ด้านในครับด้านใน
ห้าหกสาม นะครับ
นะครับเนาะเพราะว่า มีการบูรณะมาหลายสมัย หลายยุคก็ว่าได้เนาะครับเนาะเพิ่นก็มาค้นพบเพิ่นก็เลยมาบูรณะขึ้นไปเรื่อยๆครับนี่คือ เป็น เจดีย์ศรีขุนตาลนะครับนะเพิ่นได้เอิ้นว่าเจดีย์ศรีขุนตาลนะครับเนาะ แล้วก็อยู่หน้าเจดีย์ก็สิมี บ่อน้ำครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ นี่ครับ เบิ่งหลักฐานนี่ครับ ทางลงไปนะครับนะ ทางลงไป เพิ่นได้ปิดไว้ครับประตูปิดไว้นะครับเนาะเพิ่นย่านดินย่านหยังไหลลงไป อันเก่าอันแก่นะครับ เก่าแก่อยู่ห่างครับนะ
สาธุ
บาทสิพาไปเบิ่งบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ มันเป็นก้อนหินจังสี่ครับมันยางยางยากนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ ที่เห็นกเก่งก้เก่งก็บ่เป็นหยังเด้ครับมันยางยากเพราะว่าอยู่ในนี่เพิ่นสิให้ถอดรองเท้า
โอ ภาพกระสั้นๆนะครับ
ลงมายางเนาะครับเนาะ
ภาพเป็นภาพสั้นเป็นภาพ
บ่เคยบ่เคยถอดรองเท้ายางยางกินเป้าก็สิยากมัน
พอเนียนนะครับเด้อ
เป็นหินมันแหลมแหน่จักหน่อยครับ นี่คือเป็น บ่อน้ำโบราณนะครับเด้อที่อยู่หน้าเจดีย์นะครับเนาะหน้าเจดีย์
ถ้ามันเป็น
แม่น
มาสุดก้อนนี่คล้ายๆเห็นคล้ายๆกับพญานาคเลยครับเด้อ
ที่อธิษฐาน
คล้ายพญานาค
ที่เป็นหินก็ได้
ห้อยพญานาคแล้วก็น้ำใสดีเนาะครับเนาะ เบิ่งเอฟซีนะครับเด้อ
แต่ว่าแกเป็นพระประจำเจดีย์นะ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
เฮ็ด
ประจำเจดีย์
เฮ็ดโล้นๆ
ก็ต้ององค์ใหญ่ก็ได้
ถ้าจาก เฮ็ดองค์น้อยๆเฮ็ดโล้นๆแต่ว่าเฮ็ดเครื่อง
แม่
ครับ
ใส่ทองคำแท้
บาดนี้ พอ อ่าหลังจากฟังคำเราจากคุณอาจารย์เรียบร้อยแล้วเฮาก็สิพายางไปเบิ่งโชคลาภก็สิได้โชคลาภไปพร้อมๆกันนะครับเด้อคือสิไปเบิ่งตัวเลขจากเพิ่นอาจารย์ต้อมเพิ่นเป็นผู้จุดให้เนาะครับเนาะ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเนาะเพราะต้องมีตัวเลขเข้ามาประกอบนำเพราะว่าช่องของพอสวัยเนี่ยทำเกี่ยวกับตัวเลขครับ เฮาชมบรรยากาศ
ซุมหมู่นี้
ของโบราณแบบพร้อม
มันมันค่อย
และก็กลับ
มันบ่จับกัน
ไปเบิ่งตัวเลขไปนำเพื่อสิได้โชคลาภไปพร้อมๆกันไปตามพอสวัยขึ้นไปครับบาดนี้
แยก มันได้แต่หยด มันหินอ่อน
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บ่อน้ำแต่โบราณโบราณเด้อครับเด้อ
ตอนนี้พระอาจารย์
นี่ครับเป็นบ่อน้ำโบราณ
ถ้าหรือเขา น้ำมัน
ซึ่งเป็นหินศิลาแลงทั้งหมดนะครับ งามสวยงามมากๆนะครับทั้งด้านล่าง
รถเขามา
ครับ เอาแล้วบัดนี้ แอดจะได้พากันไปเบิ้งตัวเลขแนวทางกันนะครับ ซึ่งอาจารย์ต้อมเพิ่นได้จุดไว้แล้วอยู่ทั้ง ศาลปู่เกศแก้ว นาคาธิบดีศรี เวียงตาลผลนะครับเด้อเอาชมเจดีย์สวยๆงามๆแล้วกับ สักการะกับไป องค์เจดีย์ศรีคุณตาลแล้วก็มาขึ้นไปเบิ่งโชคเบิ่งลาภกันนะครับในคลิปนี้มีตัวเลขแนวทางกันนะครับเด้อ โอ้ยทางนี้ด้านนี้มีเห็ดเกิดนะครับ เอา เอฟ ซี ทุกท่านครับมาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันนะครับ ซึ่งอาจารย์ต้อมเพิ่นจุดไว้ทางด้านนั้นแล้วครับ
สามตัวนะครับ ตัวเลขคือเจ็ดหนึ่งห้า
ทาง
เนาะ เอาเบิ่ง
ศาลปู่
เอาตัวใหญ่เลย
เกศแก้วนะครับ
นี่ หนึ่งห้าห้าหนึ่งนะครับ
นาคาธิบดีศรีเวียงตาลนะครับ
เอฟซีใส่วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อนี่เป็นเพียงแค่แนวทางคือเนาะครับเนาะ
ไปเบิ่งกันนะครับว่า จุดไว้เป็นใดตัวใดเป็นแนวทางนะครับ
เฮาก็ ได้มาเบิ่งมาชม ไปพร้อมๆกันว่าตัวเลขที่เฮาได้มา คือเป็นตัวใดนะครับ
เอาขึ้นทั้งสามตัวแล้วติครับ
ขึ้นสามตัวเลยได้นี่ไหม เอา ก็สิเป็นตัวเลข อ่าประกอบไปน้ำนะครับภาพไปน้ำประกอบไปน้ำเดี๋ยวพอสวัยสิ เห็ดภาพประกอบไปน้ำเนาะครับเนาะให้เบิ่งตลอดแล้วก็กับ อ่าเบิ่งกับการเล่าไปพร้อมครับเบิ่งตัวเลขไปพร้อมนะครับเพื่อ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ก็ โชคลาภกับบังเกิดกับ เอฟ ซี ของพอสวัยทุกๆคนแล้วขอขอบุญบารมีทั้งหลายที่เข้ามาชมคลิปของพอสวัยพารวยจงร่ำจงรวยจงเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับเด้อ ให้สมบูรณ์รูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติทุกๆคนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีอย่างงามครับ
เจ็ดหนึ่งห้าที่ครับ
เจ็ด
หนึ่ง
เจ็ดหนึ่งห้า
เจ็ดหนึ่งห้านะครับเจ็ดหนึ่งห้า ตัวเลขแนวทางของธูป เสียงไทายนะครับ
รถมันต้องใส่ ฐานแรก ต้องต้องใส่ เพราะถ้าห้องยาง
นี่นะครับเด้อเป็นเจ็ดหนึ่งห้านะครับ
ได้เยอะมือละสองร้อย
เอาสองคลิป นอนลง
แคปหน้าจอกันไว้ด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับ เป็นเลขธูปเสียงไทายนะครับ ซึ่งอาจารย์ต้อมจุดอยู่ที่ ศาลพ่อปู่ขุนตาลนะครับ
เจ็ดหางาม
เจ็ดหนึ่งห้านะครับ
ได้
อาจจะไปเขียนไว้ด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับ
ปิดเลยครับ คล้ายๆว่าขั้นว่า อ่า
ครับก็เป็น
การลึกลับได้มา
องค์
คล้ายๆเป็นเมืองลับแล
พระพุทธ สิริสัตนาคา
ใส่ต้นไม้ใส่
นาคา มหา
พวกนี้ระบังไว้
มุนีศรีเวียงตาลนะครับหลวงพ่อ
บัง
นาคนะครับ
บังไว้ ถ้ามองที่มันคือเป็นเบิดเลย
นี่ก็คือองค์หลวงพ่อนาคนะครับเด้อ
คือหมองทางทางเลย
สีทุกท่านครับ
ที่คิดเลยคือ คล้ายๆอยู่ในภูเขาเลย อยู่ในเมืองเมืองหนึ่ง
โอ้โห
เป็น
ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ ครับอาจจะบ่นิ่งนะครับ
มันเป็นความรู้สึกเป็นยังไง เอ๊ะไม่เห็นที่แรก มันเหลือไปใส่บ่มีทางออกเลย ถ้าเราบ่เฮ็ดถนนไว้บ่เดินทางออกไปบ่ถึง
ครับบ่อน้ำเป็นบ่อน้ำสีแปลกๆนะครับแต่ละบ่อจะบ่คือกันนะครับ จะเป็นสีคนละอย่างนะครับ เป็นวัดป่าที่อยู่กลางดงกลางป่าแท้เลยเนาะครับเนาะพูนครับมีแต่หมแต่ป่าเด้อครับพี่น้องครับ เป็นดงเก่าดงโบราณ นะครับ เบิ่งสภาพแต่ต้นไม้เก่าต้นไม้ใหญ่นะครับเนาะ ว่าจะรุ่นใดพศใด เพิ่นก็ว่าเป็นพันสองพันปีแล้วนะครับ เป็นเมืองเก่าเมืองแก่เมืองโบราณนะครับ เป็นเวียงเป็นวัง วังหนึ่งนะครับเป็นเวียงเก่าเวียงโบราณนะครับ เวียงเก่า วัดปาก นะครับ นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับสรุป ตัวเลขแนวทางของ เลขธูปวัดป่าดงหนองตาลนะครับจุดโดยอาจารย์ต้อมนะครับ ตัวเลขแนวทางก็คือ เจ็ดหนึ่งห้าหางเดียวนะครับเด้อ เจ็ดหนึ่งห้านะครับ เอาถ้า เอฟ ซี ท่านใดรักท่านใดชอบก็หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหกกันยายนหกสี่นี่ไว้เด้อครับเด้อ นะครับ งวดวันที่สิบหกกันยายนหกสี่นี้นะครับ ก็อย่าลืมหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับ ทางช่องสนับสนุน ให้จัดซื้อจัดหาสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่สิบหกกันยายนหกสี่นี้เท่านั้นนะครับทางช่องบ่ได้สนับสนุน ให้เล่นการพนัน สิ่งอื่นแต่ประการใดนะครับ ให้สนับสนุน ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เอาสำหรับ เอฟ ซี ท่านใด มักท่านใดชอบก็ รีบจัดไว้เด้อครับเด้อเพื่อหมดแผงก่อนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อ จะได้รับชมคลิปเด็ดๆต่อไปนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทางช่องทองใสพารวยนะครับ หากท่านใดเฮ็ดบ่เป็นกับว่าลูกว่าหลานเฮ็ดให้ได้ครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเตือนนะครับ กดทั้งปุ่มมือหันขึ้นเด้อครับเด้อ กดปุ่มมือทั้งน้อยๆหันขึ้นนะครับกดกระดิ่งไว้ เพื่อจะได้ รับ คลิปเด็ดๆข่าวสารดีๆก่อน เพิ่นนะครับเนาะซึ่งอาจารย์ทองใสเอง ก็จะได้ เดินทางไป เสาะแสวงหาคลิปเด็ดๆดังๆดีๆต่างๆจาก สำนักต่างๆหรือว่าเซียนต่างๆนะครับ หลายๆหม่องหลายๆทีนะครับเพื่อมาฝาก เอฟ ซี ทุกทุกท่าน นะครับ ถ้าบ่ไกลเกินไป นะครับ แอดก็จะไปตามให้เนาะครับเนาะ แต่ว่าในช่วงนี้เริ่มจะขาดเขินแล้วครับ น้ำมันรถเริ่มจะบ่มีแล้วเนาะครับเนาะบางมือก็ แทบจะบ่พอเลยนะครับซึ่งขาดงบประมาณหลายแล้วนะครับช่วงนี้ ถ้า มีคลิปให้เบิ่งหน่อย หรือว่าบางวันอาจจะมีแค่คลิปสองคลิป นั่นก็เป็นเพราะว่าบ่มีค่าน้ำมันเดินทางเนาะครับเนาะช่วงนี้แอดก็ขาดขาดเขินๆนะครับ มีแต่ไปกับไป เพื่อหามาฝาก เอฟ ซี แต่ว่าช่วงนี้ทุนทรัพย์ก็บ่มีนะครับเนาะเริ่มจะหมดไปแล้ว แทบจะบ่มีน้ำมันไปนะครับ ก็แต่ว่าก็ได้อด บางครั้งก็ ต้องได้อาศัย ยานพาหนะของผู้อื่นรถของผู้อื่นไปนะครับ ก็อาจจะบ่มีคลิปให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้เบิ่งกันหลายๆคือเก่านะครับเนาะ จังได้กะ อดเอาเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับติดตามหรือว่า เอฟ ซี ท่านใดมีสถานที่ที่เพิ่นเคยให้เลขให้เบอร์ให้หวย ให้ให้ฉลากกินแบ่งรัฐบาลถูกนะครับขอโทษขออภัยครับ ให้ฉลากกินแบ่งรัฐบาลถูกอยู่เรื่อยๆอยู่ในสถานที่อันใกล้เคียงเช่น อยู่ในเขตอำเภอเพ็ญหนองหานพิบูลรักษ์ สังคอม โซ่พิสัยโพนพิสัยอยู่ประมาณนี้นะครับก็บอกมาทางช่องได้นะครับเด้อ ถ้าอยากให้แอดไป ติดตามให้หรือว่าอยากให้ แอดไปเป็นสะพานบุญให้ก็ขอเรียนเชิญนะครับเด้อ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ศูนย์ หก สี่ ห้า ศูนย์ สาม สี่ แปด ศูนย์ สองนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ คงจะ ยุติการไทยทำไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าจะได้เข้าไป ทางด้านในนะครับเพื่อไป คุยไปจากับเพื่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม